รู้ใช่ไหมเวลาโทรหามามีกดไงไหนดูดิ ไหนสอนหน่อย
และนี่คือดินแดนของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
ใช่แล้ว ไม่ใช่นะที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่กดตัวนี้กดตัวนี้ แล้วกดอันไหนอีก กดอันนี้ดีกว่า กด อันนั้นก็ได้ แต่ถ้ามามีไม่รับให้กดอีกอันหนึ่งนะ ให้กดอันนี้ ออกไปก่อน นี่ดูก่อนสิ ออกไปก่อนนะ นี่ปิดตัวหมดก็ได้ปิดตัวหมดค่ะแล้วเข้าใหม่เข้าใหม่ เข้าไลน์อ่ะ แล้วมามีรูปยืน นั่นแหละไม่ใช่สิอีกอันนึง รูปยืนนั่นแหละ
ตอนนี้เขากำลังรอซื้อเบียร์
รูปยืนรูปยืนมามี ไม่ใช่สิออกไป
อุ้ยเหี้ยเบียร์เนยนะครับ
ออกไปออกไป ไม่ใช่อันนี้อีกอันนึง วางก่อนวางก่อน มันมีรูปยืนอ่ะ ไม่เดี๋ยวหาก็ไม่เจอทำไงอ่ะ นี่ไงรูปนะ นี่ดูนะ เนี่ย แล้วก็โทรหา นี่รูปนี้ เห็นไหม ไหนลองโทรมา ไหนลองกดโทรมา กดมา แล้ววางสายมา เอาใหม่เอาใหม่กดอีกทีนึง เฮ้ยไหนบอกให้กดโทรมา อย่าง
โดนยัง ล่างไหน
ห่วงสวยมันไม่ได้ห่วงเลยว่าถ้าหลงกันแล้วจะติดต่อกันยังไง
และนี่ก็คือข้างหน้าของเรา
สวยเสร็จยังคะ สวยเสร็จยัง ไหนดูหน้าสิ สวยเสร็จยัง
และข้างหลังของเราก็คือ
แล้วโทรศัพท์ตกลงถ้าเกิดหลงกันโทรหากันยังไง
ปราสาท นะครับ
ไหนโทรหาสิ โทรเป็นยัง
ปราสาทของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ
เอาปิดกล้องทำไมอ่ะเอา โอเควางได้ ถ้าหายกันก็โทรหานะ โอเค เก็บใส่กระเป๋าไว้ ไปไหนอะพ่อ
เฮ้ย เอาละครับมาแล้วครับพ่อมด พ่อมด พ่อมดรัสเซียครับ
ตอนนั้นเขาน่าจะมีแสดง
งานเข้าแล้วครับ
ทำไม
ผิดทางครับผม
ตรงนั้นเขาน่าจะมีแสดงไปดูเปล่า
เขาไปไหนกันจะด่วน เฮ้ยมีทางลัดหรือเปล่าครับ
ไม่เอาอ่ะ
มีทางลัดหรือเปล่า
ไม่อยากไปตรงนี้
เข้าไปดูดิมีทางลัดเปล่า
ที่นี่จะไปมาริโอหรือไปไหน
มาผิดทาง ก็อาจไม่มีเนี่ย ห้องน้ำมั้ง
เออใช่มาริโอ
เฮ้ยใช่หรอ
ไม่ใช่แหละ
ห้องน้ำมั้ง
แล้วจะคิดได้ไงว่ามันทางเข้าเด็กกับฮอกวอตส์
ก็เมื่อกี้มันเขียนตรงนี้ถ้าดูดิ เนี่ยเมื่อกี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้มันเข้ามาอย่างนี้
นี่มันทางเข้าฮอกวอตส์อยู่แล้ว
แต่มันไม่มีทางเชื่อม
มันไม่เชื่อมกันอยู่แล้วมันคนละเมืองกัน
โอ้ ก็อาจจะขับอยู่คนเดียวอะ
ก็ดีแล้วไง เพราะตอนพูดไม่ฟังไง
อยากดู อยากดู
ไม่มีอะไร
ไม่ดูได้
โอ้หรือโก้ เขาใช้เวทมนต์ตรงนี้เขาจุดใช้เวทมนต์ นะจุดใช้เวทมนต์ มันเป็นจุดใช้เวทมนต์หนูไม่ยังไม่มีเวทมนต์ไง